วันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่ Swiss Sheep Farm นะคะ อยู่ที่เพชรบุรีค่ะ นี่หน้าฟาร์ม เพื่อนร่วมทริปของเรา
สวัสดีทุกคนร้อนมากเลย
ร้อนมากเลย ตอนนี้ที่จ่ายตังค์เมื่อกี้ค่ะ
บรรยากาศ
แหลม ว่า
นี่เราก็มาเจอเพื่อนนะคะ ดูนี่
เพื่อนเนาะ
เฮ้ยนายนายชื่ออะไร นี่คือเพื่อนเรานะ
แห้งกินหญ้า
สวัสดีนายชื่ออะไร เดี๋ยวเราไปเที่ยวข้างในก่อนเราจะออกมารับนายกลับบ้านนะ
ออกไป ออกไป อะไรบอกบัว
You hear me?
คือแต่ละคนมานี่คนปกติกันทั้งนั้นเลยนะคะ เป็นคนปกติค่ะ
เฮ้ยนี่ดีเลยนี่นี่นี่อ่ะดูตรงนี้นะ
นี่เข้ามาค่าบัตรคนละห้าสิบบาทนะคะ
อ่ะดูมันหาเรื่องอะเนี่ย มองทำไม
เฮ้ยฉันเจอแกะแล้ว นี่ไงแกะ
ฮะ มองทำไมอ่ะ
เด็กเลี้ยงแกะ
เด็กเลี้ยงแกะ
ที่โกหกกับเราอ่ะ
นี่อันนี้บรรยากาศในฟาร์ม เข้ามาแล้วก็จะมาเจอน้องแกะก่อน กลัว
หนูยืนค่ะ
คือตอนแรกอะคิดว่าร้อนตอนนี้คือแบบรู้สึกอากาศมันเย็นสบายมากเลย เอาหมวกมาก็ไม่ได้ใช้
The magic dragon for Honolulu, Little Jackie Maver loved that rascal rough, and brought him strings and silhouettes and other fancy stuff. Together they would travel on a boat with billows sails.
เดี๋ยวเราขอ story ก่อนนะอย่าเพิ่ง
Autumn mist in a land called Honolulu.
Little Jackie Paper loves that rascal Bob and brought him strings and silly wax and other fancy stuff.
มาเอาไม้ถ่ายไว้
อันนี้ก็เป็นตอนกลางวันหน่อย อันนี้
ที่มี
มีโรงเล่นให้เด็กด้วย
มีรูรูคู่ อันหนึ่งสองมาเอาแม็กออกเลย เอาเอาเยอะๆเอาเยอะ
บรรยากาศดีมาก
ๆหนึ่งสอง เอามือเดี๋ยวนะ
อิจฉาคนมีคู่ ว่า
ตาข้างหน้าตรง สวย
แครอท แดดร้อนแต่เราก็ยังสนุกกันนะคะ
ไม่ให้
บรรยากาศดีมาก
ไปไหนวะ บรรยากาศโคตรดีแบบเอาได้แล้วเอาเลย สวย
คือแบบบรรยากาศเหมือนอยู่ต่างประเทศเลยค่ะ
สวยไหมบันทึกด้วย
บรรยากาศดีมาก อุ๊ย ทุกคน มีอันนี้ด้วย เหมือนเราอยู่เกาหลีเลยอะดูสิ อันนี้ก็แบบว่าแนวแบบอยู่สวิสนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นนี่ ตรงนี้ก็จะเป็นนี่ค่ะ สะพานนี้สวยมากเห็นไหม เหมือนแบบอยู่สวิสแล้วก็ ตัวน้อย มาแล้วมาแล้ว ไม่เคยกลัวร้อนค่ะ ตอนแรกคิดว่าเป็นของปลอม พอเห็นขยับได้รู้แล้วค่ะว่ามันคือของจริง นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะคะ วันนี้เรา ก็ อยู่กันที่ Swiss Sheep Farm แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไป เอ่อเราพาทุกคนไปที่ไหน อยากให้เราพาไปที่ไหน โอเค เดี๋ยวเราจะให้ตามคำขอ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดแชร์คลิปของน้ำต่อๆไปด้วยนะคะ งั้นคลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย